ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่ารถยนต์ไฟฟ้าจะเข้ามาแทนที่รถยนต์สันดาปอย่างเต็มตัว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมที่มากขึ้น หรือการลดค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับรถที่ขายดีที่สุดในโลกอย่าง Tesla Model Y เอาละครับวันนี้ผมอยู่กับรถ Tesla Model Y นะครับที่ต้องบอกว่ารูปทรงของเขาเนี่ยเป็น Mid Size SUV หรือ Crossover หรือ SUV ขนาดกลางนั่นเอง ดูกันที่กระจังหน้าก่อน ก็เป็นรถไฟฟ้านะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีที่ระบายอะไรเยอะแยะ กระจังหน้าเรียบๆแบบนี้เลย แล้วก็มีส่วนเว้ามีส่วนโค้งตรงนี้ เรามาดูกันที่ด้านของไฟ LED ตัวนี้เป็นไฟ LED ปรับอัตโนมัติเป็น auto เลยนะครับ ยกขึ้นลงได้ในส่วนของตัวขอบจะมีรมดำมานิดนึงนะฮะ ไฟเลี้ยวของเขานะฮะก็คือในเรื่องของอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ สิ่งที่เห็นเด่นที่สุดนะครับ ก็คือล้อนี่คือล้อ 20 นิ้ว ใช้เป็นมิชลิน 25540 ถือว่าขอบยางค่อนข้างกว้าง ลายแม็กที่สวยงามมากๆนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ในรูปของตัวนี้ยังมีนี่ฮะ รมดำมาด้วยนะครับถ้าเปรียบเทียบกับตัวโมเดล 3 จะไม่มีนะฮะ แล้วก็ตัดมาตรงนี้ก็คือในเรื่องของกล้องรอบคัน ถือว่าทำออกมาแนบเนียนนะครับ แล้วก็มีส่วนเว้าส่วนโค้งเนี่ยเข้าไปพร้อมกับตัวรถเลย แน่นอนว่าประตูจับทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วโหเรียบเนียนไปกับตัวรถ เป็นสีที่ตัดกับตัวรถด้วยนะครับ ก็คือสีดำขอบกระจกรมดำมาเหมือนกัน ในส่วนของตัวกล้องต้องเรียกว่ากล้องรอบคัน แล้วก็กล้อง 360 องศา และก็เซ็นเซอร์อีกรอบคันเลย ถือว่าเป็นรถไฟฟ้ายอดนิยมนะครับ แล้วเป็นรถไฟฟ้าที่ออกแบบออกมาได้ค่อนข้างที่จะตีตลาดได้ถูกโจทย์มากๆ ด้านหลังไฟท้ายโฉบเฉี่ยวครับ เป็นไฟ LED นะครับ ถือว่าสวยงามมาก สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเรื่องของการชาร์จนะฮะนี่กดปุ๊บไฟออกมาเลยนะครับ ตัวนี้เป็น CCS Combo ครับ สามารถชาร์จไฟได้สูงสุด 150 กิโลวัตต์ ด้านบนเนี่ยเป็นการชาร์จแบบ AC ด้านล่างบวกด้านบนเนี่ยเป็นการชาร์จแบบ DC หรือ Direct Current Charging AC เนี่ยชาร์จได้ประมาณ 11 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ที่รับได้สูงสุดสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของ DC ก็คือ 150 กิโลวัตต์ 1 ชั่วโมงกว่าๆก็เต็มแล้วนะครับสำหรับคันนี้ แต่ถ้าชาร์จที่บ้านก็ประมาณ 8 ชั่วโมง นิดๆคุณกลับบ้านไปเสียบชาร์จปุ๊บออกมาจากบ้านแบตเต็มตอนเช้าสบาย เรามาดูข้างหลังกันนะครับสำหรับด้านหลังเนี่ยเปิดด้วยไฟฟ้าปิดด้วยไฟฟ้า เรามาดูการเก็บของนะครับ รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเก็บของได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็คันนี้เป็นรถ SUV ด้วยนะครับ ก็โอ้โห เก็บของเพิ่มเติมได้อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นสายเคเบิลนะครับที่สามารถชาร์จกับ station ได้ ไม่ใช่แค่ข้างหลังนะแต่ข้างหน้าก็เก็บได้อีก นี่คือรถที่ต้องบอกว่าเป็นรถอเนกประสงค์นะครับ เวลาเราจะเอาไปตีกอล์ฟเวลาเราจะใส่ถุงกอล์ฟหรืออะไรตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้หมดนะครับ อีกด้านหนึ่งครับตากล้องมาดูฝั่งนี้ฮะ เวลาเรากดปุ๊บเป็นไงฮะ เบาะพับเลย โดยที่เราแบบไม่ต้องเดินไปด้านข้าง เพื่อที่จะทำให้มันแบบไม่สะดวกนะครับ นี่กดปุ๊บ พับ แต่เวลากดกลับมากลับมาไหมไม่นะฮะ เราต้องดึงกลับมานะครับ มันถึงจะกลับมาเป็นรูปปกตินะครับ เวลาปิดนะฮะ นี่ ปุ๊บเรียบร้อย นะฮะ ในส่วนของกระโปรงหน้านะครับ มีที่เก็บของเพิ่มเติม ถือว่ากว้างกว่าโมเดล 3 พอสมควร และลึกกว่าด้วย ลองเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ก็ มีไฟนะครับ ตรงนี้เพิ่มนะครับ ตอนกลางคืนที่แบบมองไม่เห็นนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างกว้างเลยครับ เก็บของได้เยอะมากๆ ตัวนี้เนี่ยขับเคลื่อน 2 ล้อหลัง top speed อยู่ที่ 217 กิโลเมตรนะครับ ระยะทางที่ทำได้นะครับ สูงที่สุดเนี่ยคือ 455 กิโลเมตร ถ้าวิ่งในเมืองไปกลับบ้านก็สบายๆ 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่ 5.6 วิ ก็ไม่เร็วนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า มาดูเรื่องของการเปิดประตูในส่วนของตัว Tesla กันครับ นะฮะตัวนี้นะครับ ล็อก เปิดนะครับ แตะแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็เวลาเปิดเนี่ยใช้นิ้วโป้งกดนะครับ แล้วก็ นิ้วอื่นๆเนี่ยก็จับขึ้นมาได้เลยนะครับผมพอมาเห็นในรูปของตัวภายในเนี่ยสำหรับ Tesla เนี่ยจะมีอยู่ 2 สี สีดำกับสีขาวเท่านั้นนี่ครับประตูด้านข้างเวลาเราจะกดออกนะครับ กดตรงนี้ลดกระจกเพิ่มกระจกก็ตรงนี้ได้เลย และมีอย่างหนึ่งที่ซ่อนไว้เนี่ยคือ emergency emergency เนี่ยต้องกดตรงนี้นะแต่ไม่แนะนำเวลาเราอยากเปิดแบบฉุกเฉินนะครับเปิดแบบด่วนแบบถือว่ารถต้องเกิดการอุบัติเหตุเท่านั้นนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยจะจำเวลาเราเปิด emergency ทุกครั้ง เบาะนะครับปรับไฟฟ้า 10 ทิศทางนะครับ เป็นเบาะหนังที่สวยงาม พอเข้าไปนั่งเนี่ยจะนิ่มมากนะครับ ทุกคนครับพอเข้ามานั่งข้างในตัวรถ Tesla Model Y Standard เนี่ยนะครับรู้สึกได้เลยว่ากว้างกว่าตัว Model 3 แล้วก็ Headroom เนี่ยเหลือๆเลย รู้สึกว่าทัศนวิสัยเนี่ยค่อนข้างที่จะดี พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction ถึงจะไม่มีอะไรแต่มีอะไรแน่นอนนะฮะ ขวามือเนี่ยเป็น Cruise Control นะครับ ซ้ายมือในเรื่องของตัว media ปรับเสียงได้นะครับ เปลี่ยนเพลง ตัวนี้ Cruise Control เวลาเราจะใช้ Auto Pilot นะครับ ตรงนี้ก็สำคัญ เกียร์จะมาอยู่ด้านขวามือตรงนี้ ตบขึ้นลงเป็น one pedal มีแค่เดินหน้าถอยหลังเท่านั้น ความเร็วความแรงคุณเหยียบเอา ในส่วนของตัวด้านซ้ายมือที่ปัดน้ำฝนและไฟเลี้ยว เรามาดูหน้าจอกันนะครับ หน้าจอตัวนี้ใหญ่มากนะครับ 15 นิ้ว และผมรับประกันได้ว่าไม่มีหน้าจอตัวไหน smooth เท่าของ Tesla อีกแล้วโหคุณจับดูเนี่ยตอบเลยว่าลื่นมาก สามารถเล่น media Spotify ได้และบังคับแทบจะทุกอย่างของตัวรถในหน้าจอนี้ ขาดอยู่อย่างเดียวนะครับที่เขาออกมาก็คือในเรื่องของ hazard นะครับในเรื่องของตัว hazard ข้างบนไฟฉุกเฉินมาอยู่ข้างบนนะครับ ตรงนี้สามารถชาร์จ wireless charger ได้นะครับ2ที่เลยนะครับ ฝั่งคนนั่งข้างๆคนขับ และฝั่งคนขับได้ด้วย คอนโซลกลางสามารถเก็บของเพิ่มเติมได้ ลึกนะฮะ ลึกมากนะครับ เดี๋ยวผมเอื้อมมือเข้าไป โอ้โห ถึงนี่เลยนะลึกมาก แล้วก็มี Type C นะครับ 2 จุดอยู่ข้างใต้ Cup Holder นะครับ ก็คือที่วางแก้ว 2 ที่อยู่ตรงนี้ ฟิตพอดีเลย ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ที่วางการ์ดนะครับ เวลาเราจะขยับเคลื่อนรถไปไหนเราต้องวางไว้นะครับ ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เหยียบเบรกไปได้เลยนะครับ จริงๆเข้ามาที่ตัวรถเนี่ยเขาก็สตาร์ทแล้ว แล้วก็ตัวนี้เป็นที่เก็บของเพิ่มเติมได้อีกนะครับ ถือว่ามีที่เก็บของเยอะ รถไฟฟ้าเนี่ยอเนกประสงค์จริงๆ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็นลายไม้นะฮะ ในส่วนของคอนโซลหน้านะครับ จะมีลายไม้ ถ้าเป็นสีดำ แต่ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยจะเขาเรียกว่าจะมีสีขาวนะฮะ ตรงนี้ด้วยนะครับ สีขาวตัดดำสวยงามไปอีกแบบ แล้วแต่คนชอบ เดี๋ยวเราลองไปนั่งข้างหลังดูนะครับว่า feeling เนี่ยอาจจะแตกต่างกับโมเดล 3 มากน้อยแค่ไหน ทุกคนครับ พอผมเข้ามานั่งตอนหลังเนี่ยนะฮะ โอ้โห คือเราเป็นคนนั่งโมเดล 3 เยอะนะครับ พอมานั่งในส่วนของตัว Model Y รู้สึกเลย ถือว่ากว้างกว่าพอสมควรนะครับ ตัวนี้เนี่ยกว้างกว่าโมเดล 3 145 มิลลิเมตรนะฮะ และ Headroom เนี่ย 43 มิลลิเมตรที่กว้างกว่าตัวโมเดล 3 นะครับ เพราะฉะนั้นเห็นได้ชัดเลย และทัศนวิสัยดีกว่า เพราะอะไรฮะ เพราะว่าจะไม่มีเสากลางเนี่ยมากั้น ตรงนี้เป็น full เลยนะครับ เป็น full แบบ full panoramic เลย เต็มเต็มบานใหญ่ๆ แต่ในส่วนของตัวโมเดล 3 เนี่ยจะมีตัวตรงกลางมากั้นไว้นะครับ ก็อาจจะบังทัศนวิสัยสำหรับคนนั่งข้างหลัง และเบาะนะฮะ ตรงนี้เป็นไง เอาลงมาปุ๊บ ก็วางแก้วได้อีก 2 ที่นะครับผม แล้วก็เบาะปรับได้ด้วยนะครับ บอกว่าปรับไม่สบายนะฮะ กดปรับลง ถือว่าเอียงลงได้อีกนะฮะ ดูครับความแตกต่างนะครับ สามารถเอียงเพิ่มลงไปได้อีกเยอะเลยนะครับ ก็แล้วแต่คนอยากที่จะนั่งแบบชันๆหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีแอร์ให้ โอ้โห แล้วก็มีตรงนี้มี Type C ให้มา 2 ที่ ออกแบบมาได้ดีไซน์เนี่ยดีมากนะครับ แล้วคนนั่งข้างหลังเนี่ยคงแบบสบายอ่ะนะครับ ถ้ารถมันไม่ได้เหวี่ยงมาก คนนั่งข้างหลังก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ตรงนี้เป็นไฟนะครับ แล้วก็แขวนไม้แขวนเสื้อได้นะครับสองฝั่งเลยดีไซน์ออกมายอดเยี่ยมครับ โอเค และนี่คือทั้งหมดของ Tesla Model Y นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ไปเจาะลึกในส่วนของหน้าจอ 15 นิ้วมากนะ แต่ว่าผมทราบแล้วแหละว่าทุกคนอาจจะรู้หมดแล้วนะครับ ผมเชื่อครับว่ารถไฟฟ้าจะมาแทนที่ในส่วนของรถยนต์สันดาปไม่ว่าคุณจะซื้อในส่วนของตัวมือหนึ่งก็ตามนะครับ หรือว่าซื้อในส่วนของแบบเป็นรถคันที่ 2 ของบ้านเนี่ย ก็ตอบโจทย์ไม่แพ้กัน เพราะ station ในการชาร์จตอนนี้มีทุกจังหวัดแล้วครับ ยุคสมัยนี้ตอบโจทย์คุณเพิ่มมากเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ และใครนะครับที่สนใจ Tesla Model Y สามารถติดต่อได้ที่ Car Loft Auto Import สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ ผมฟางที่ปรึกษาการขาย Car Loft Auto Import ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ